สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster ผมได้ cast เกม Team Fortress ภาค2นั่นเองผมนะเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายท่านแนะนำให้ผมเล่นมานานแล้วผมนะผมก็ไม่รู้นะไม่เคยเล่นแต่ว่าผมรู้แต่ว่าคอนเซ็ปต์มันคล้ายๆ Overwatch แต่หลายท่านอยากให้ผมเล่นเหลือเกินวันนี้ผมจะมาลองกันว่า Team Fortress 2 เนี่ยมันมีอะไรดีที่ท่านถึงได้อยากให้ผมเล่นเหลือเกินงั้นก็มาลองเล่นกันเลยผมนะอย่าขี้เสียเวลาอย่างที่ผมบอกไปว่าผมเพิ่งจะเคยเล่นนี่เพิ่งจะโหลดมาดังนั้นเล่นไม่เป็นขออภัยเพราะเพิ่งเคยเล่นจริงๆมาถึงก็โหลดเสร็จปุ๊บนี่เล่นเลยผมนะกดไฟล์เกมเลยไม่ต้องอะไรมาก อ๋อนี่ไงไปเลือกตัวมอบาซูก้าก็มีอ่ะ อันนี้ปืนไฟโอเคอันนี้ปืนระเบิดคล้ายจังแรดอันนี้ปืนกล ช่าง เอาตัวที่โหดๆเอาบาซูก้าผมอยากเล่นบาซูก้ามา นี่ มา เวลาข้างหน้านี่คืออะไรวะเนี่ย วิ่งได้ป่ะวิ่งไม่ได้ใช่ไหมบาซูก้ามันเดินช้าอยู่ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เราต้องไปทำอะไรเนี่ยฮะ อ้าว what the fuck อ๋อนี่เพิ่งเล่นป่ะ โอเคน่าจะเพิ่งเล่น โคตรงง มาที่นี่ทำไมแล้วมาทำเพื่ออะไร มีคนบาซูก้าเล่นเหมือนกันด้วยเออช่างมัน ตามเพื่อนไปก่อนก็แล้วกันไม่รู้เล่นต้องทำอะไรบ้างเนี่ยฮะ เราต้องไปไหนเราต้องทำอะไรคืออะไรยังไงกูถือบาซูก้ามา มีคนบอกให้ไปข้างหน้าเออเดี๋ยวกูไปอยู่ ตอนนี้ เราต้องยึดตรงนี้ใช่ไหมเออลองยึดดูผมอยู่ข้างบนแล้วกัน โอเคเพื่อนเรายึดแล้ว ยึดยังอ่ะนี่ยึดแล้วเหรอ ต้องป้องกันอันนี้โอเคเราต้องป้องกันตรงนี้มันเขียนว่าต้องป้องกันตรงนี้ตรงในจุดนี้ผมแต่ก็ไม่เห็นใครเลยอ่ะ แล้วศัตรูอยู่ไหนมันฆ่ากันแล้วเนี่ย
Alert! The control point is being captured.
อยู่ตรงไหนวะแมปมันก็ไม่มีบอกอ๋อยังไงตรงนั้นใช่ไหมศัตรูน่าอยู่ตรงนั้นกัน โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บาซูก้าบาซูก้าโหมันยิงได้รัวด้วยบาซูก้ารัวๆเป็นไงเป็นไงโคตรโหดบอกแล้วอย่าให้โหดเดี๋ยวใส่ก่อนใส่ก่อน กีโดนบ้างไหมนะเฮ้ยอะไรเมื่อกี้กูโดนเลยวะอีหานี่เอาเฮ้ยมาเดี๋ยวเขาเข้ามาโอ้ ยิงไม่โดนใครเลยเมื่อกี้ไอ้มัน sniper อะ sniper เกมนี้มันดีเหรอ อยู่โน่นไง ชักปืนก่อนแป๊บนึงโอ้ย โอ้ โดนอะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ย sniper อีกแล้วเหรอ ปืนมันดีอ่ะผมลองใช้ snipe อ๋อถ้ายิงซูมเป้าก็ยิ่งใหญ่ขึ้นอ่ะถ้าเกิดซูมนานๆคล้ายๆกับ Widowmaker อ่ะเออ ยิ่งซูมมันก็ยิ่งแรงอันนี้คือยิ่งซูมยิ่งเป้าใหญ่รู้สึก โอเค
Alert! Our last control point is being captured. We have captured it. Alert! Our control point is being captured.
ไหนวะ ว้าว กำลังดีใจเลยฆ่าได้คนหนึ่งแม่งส่องหัวก็เลยเวน แล้วมันไม่มี death cam เหรอให้รู้ว่ามันฆ่ายังไงไม่มีบอกเลยอะ เออเว้ย ตายยังไงก็ตายอย่างนั้นตายแบบดื้อๆตายแบบงง เฮ้ย ฝั่งมันนี่หว่าเออก็ว่าอยู่ยืนตั้งนาน มาจากไหนวะ หาทางไปก่อนเอาเฮ้ย โอ้ สอง sniper แล้วโอ้ ไม่ดีเลยแม่งดูมั่วๆ sniper น่าจะไม่รอดผมเล่น sniper ไม่น่าจะลุ่ง ปืนกลเหรอลองปืนกลดูคล้ายๆบาสเตียนป่ะ อ๋อมันจะสาดรัวๆ อุ้ยคนดีไปก่อน เดี๋ยว อ๋อแต่ว่ามันมีเวลาโหลดเลยเนี่ยโอ้โหหานี่มันปืนอะไรวะทำไม ปืนกลทำไมผมรู้สึกว่าผมกากมันมีปืนอะไรของมันเนี่ยเป็นพวกเติมทูป่ะวะเกมนี้มีเติมทูป่ะเนี่ยอ่ะคุณกลับมาเล่นบาซูก้าก็ได้มันไส้แล้ว ทำไมรอบนี้มันเกิดเร็วจังบางทีก็เกิดช้าบางทีก็เกิดเร็วไม่รู้อะไรกัน
The final control point is being contested.
มา
You failed.
อ้าว แพ้แล้วหาอะไรวะเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย โอ้ จะลุ่งไหมเนาะเนี่ยดูอ้าวอ๋อถ้าเกิดแพ้แล้วจะทำท่าแบบว่าต้อง โชว์มือใส่ไปใส่ไม้เขายิงตายเล่นเหรอ มีพลั่วเดี๋ยวเอาไว้ทุบหัวคนว่างั้นเถอะ มา มันไงบาซูก้าเห็นไหมผมบอกแล้วผมเล่นเป็นแต่บาซูก้าใครวะอ้าวฟังเราวะกูยิงซะ เฮ้ยใครยิงอะไรใครยิงอะไร นี่เสียงใครยิงอยู่แถวนี้ ได้ยินนะ เฮ้ยนั้นป่ะนั่นไงเห็นแล้ว อยู่นู้น เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ปุ๊บวุบเฮ้ยวุบวุบ เฮ้ยอะไรอะไร อะไรตายแสดบาซูก้ากูโหดบอกเลยบอกแล้วเนี่ยแหละเล่นบาซูก้าลุ่งอยู่ครับผมปืนอื่นยิงไม่เคยตายบาซูก้าเอ้ยแล้วกูเห็นแล้วว่าจะยิงหัวแม่งซะหน่อย หานี่มัน snipe สองกรู อยู่ข้างในนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ยยิงดักเลยโดนไหม ตายอยู่ตายอยู่โอเคเพื่อนช่วยยิงตายอยู่เฮ้ยเห็นละ sniper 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 กูรู้เฮ้ยมันไหนวะ หานี่ ตายคาที่เบสอะไรอะไรอะไร มาใกล้ดิมาใกล้ดิมาใกล้ดิยิงให้หัวหลุดเลยแสดอะไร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 ตายคาที่เบียสเป็นไง ตัวนี้เจ้าพ่อบาซูก้าเว้ยสุดท้ายโดน sniper ซองอยู่ดีแสด ผมฆ่าได้ที่หนึ่งของทีมไปด้วยเว้ยเอาเล่นไป บอกแล้วบาซูก้าตัวโหดเบียดโอ้ อะไรมั่งวะเนี่ย คนนี้เขาโหดเว้ยแล้วเขาต้องยึดฐานนี้ป่ะเขาทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อต้องไปเอาของที่ฐานเขาเดี๋ยวก็พากลับมาที่ฐานเราคล้ายๆกับการยึดธงของโอเวอร์วอตแม่ง นี่ล่ะหัวแตกไม่ตายเอาตาย <laughs> ตกไปตายบาซูก้าเล่นหน้าเด้งไปตายแล้วมันไส้ดีๆ เพื่อนเรากำลังยึดอยู่ป่ะเนี่ย เฮ้ยเห็นคนไปแล้ว โอ้โหหานี่เฮ้ยอะไรอะไรมึงนี่ฮะ อะไรมึงนี่ฮะ โอ้โหหลบหลบหลบ อะไรมึงนี่ฮะ อะไรมึงนี่ฮะ ไม่โดนเหรอวะ มาดิเฮ้ย เอาดิอุ้ยไม่โดน ฮึบ ฮึบโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว มาออกมามึงกล้ามึงก้าวมึงก้าวออกมามึงก้าวออกมา ยิงโดนเพื่อนด้วยพี่หาย มีใครมีฮิวไหมเนี่ยฝั่งเรามีคนฮิวไหมเนี่ยสักคนที่เข้าใจและรักจริงเรียบร้อยบาซูก้าเบียดเดี๋ยวพลังบาซูก้าคุณซะหน่อย กลับบ้านไปฮิวได้ไหมเนี่ยไม่มีใครฝั่งมันต้องมีตัวฮิวบ้างไม่ใช่เหรอเพราะว่าฝั่งเราไม่มีใครเล่นฮิวเลยมันเถอะ สงสัยไม่มีใครเล่นตัวฮิวเลยงั้นผมต้องกลับบ้านไปฮิวเองไหมเนี่ย แล้วบ้านกูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เติมฮิวได้ใช่ไหมไม่ใช่แค่ตายอย่างเดียวนะ เติมได้ไหมอ๋อนี่เหรอตรงไหนอะ อ๋อนี่ไงอ๋อตรงนี้คือเก็บกระสุนแล้วก็เติมพลังอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยโอเค มันบุกเข้ามาถึงฐานแล้วเหรอ อ๋ออยู่นี้ หัวแตกเรา sniper ด้วยหานี่มันซุ่ม ไม่อยู่ตรงนั้นเนี่ย sniper ไม่ชอบอยู่ในห้องนั้น ยิงไปก่อนเลยมันไส้ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอเคงั้นไปได้ ไหนวะ เอาดิดูเฮ้ยได้ไงไฟลิ้นเล่นไฟอู้เพียบเลยตรงนู้นเพียบเลย ยัดเข้าไปโอ้หมู3 kill ได้3ตัวทันทีเวียดแก้วเขาโดดอะไรอะไรเอามาไหนมาไหนมันก็ยิงหน้าแหกเลย แต่ประตูมันจะมาลงประตู มาปะวะ นั่นไง เอาให้ตายเอาให้ตาย บวกเล่นให้หมดเลยไปเพื่อนๆเรามาด้วยกัน นี่เป็ด โหเพียบเลย ยัดเข้าไปกลางดงศัตรูเดี๋ยวออกมาก่อน อะไรอะไรอะไรเราเฮ้ยโอ้เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมาก่อน เฮ้ยไอ้ spy ดิไอ้ spy เวน ยิงไม่โดนแม่งเลยเว้ย spy เหรอ spy เหรอ เฮ้ยอะไรอู้อู้อู้นี่แหละ เฮ้ยนี่ ตายตายมาดิเฮ้ย อย่าตามมาด้วยใครตามมากูยิงนะเว้ย โอ้จะตายอู้ เอ้าโดนไฟเผาตายอยู่ดีเหรอไม่ได้ว่าลงน้ำมันจะหายเหรอลงน้ำก็ไม่หายเมื่อกี้ผมลงน้ำอยู่ เฮ้ยด้านข้างมาจากไหนวะคุณเห็นหานี่ไม่เนียนไม่เนียนอู้ลง ไม่ได้ตั้งป้อมเป็นทอบิยอนเลยใช่ไหมทอบิยอนแน่เลยเอ้ยอะไรอะไรอะไรไปไหนวะน่ะไปไหนวะน่ะ อะไร โอ้ ตาย หาถูกคิวด้วยผมฆ่าไปได้เพียบเมื่อกี้โอ้โห รีบาซูก้ารัวๆยังไม่รู้ฆ่าได้กี่ตัวแล้ว ได้อาชีพเมนต์ด้วยเมื่อกี้ <laughs> เรามาได้ยัง เป่าอยู่ไหนอ่ะ เอาในข้างล่างข้างล่างทำอะไรเนี่ยยิงเข้าไปมันไส้ ไปทำอะไรวะเนี่ยมันทำอะไรวะเนี่ยทำอะไรวะเนี่ยอ้าวเฮ้ยว่าได้ยิงมันเพลินแหว ทีมเราเอามาได้โว้ย แม่งเมื่อมัวแต่ดูมันเพลินตายห่าเลยเขาบอกทีมเรากำลังเอามาได้ชนะใช่ไหมจบสักที เนียม ติด MVP ด้วยเหรอเห็นไหมมีรายชื่อในเกียรติยศ MVP เว้ยที่สองที่สอง พอ28ที่ต่อนะเว้ยบาซูก้าเริ่มชินมือ <laughs> โอเคผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์และก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ได้ไปผมนะ ถ้าใครที่อยากดู Team Fortress 2 ก็กดไลค์คลิปนี้ต่อเยอะๆครับผม ผมไม่แน่ใจผมจะเล่นต่อเปล่านะ ก็มันดีก็สนุกดีแต่ว่า หลายๆอย่างผมก็ยังไม่เข้าใจผมอาจจะยังไม่เข้าใจอาจจะยังไม่รู้มากก็ได้ ถ้าเกิดรู้หมดทุกเรื่องแล้วอาจจะมันกว่านี้หรือเปล่า ถ้ารู้ข้อมูลเกมหรือความสนุกของมันอาจจะมันกว่านี้ นี่ผมเข้าไปงงๆไม่รู้เลยต้องทำอะไรบ้าง